พุ่นแหละ เออ
อย่าไปฝีงมันขี้คร้านฝีงไฟน่ะ
<laughs> เออ มันไม่ต้องฝิงนะ เห็นไหมฝิงมันแห้งเหิง นี่แหละมาฝิง มาฝิงแบบนี้แหละอุ่น ฉะนั้นก็อุ่นแหละเนี่ย
เฮ็ดไปแนวนี้แหละ คันไปนั่งฝิงอยู่หั่นแล้ว บ่มีแล้วอย่างทุกอย่าง
นะ FC ยังไม่ได้คอมเมนต์มา เดี๋ยวลุงหว่างก็ยำหนังเค็มก่อนเด้อ FC บาทนี้ เคี้ยวหนังเค็มก่อนนะครับ เคี้ยวหนังเค็มก่อน เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วก็ลุงหว่างก็จะกวาดแถวนี้ก่อนนะ จะกวาดเล็กๆ กวาดให้ทั่วแล้วก็ เดี๋ยวลุงหว่างก็เคี้ยวข้าว เออไม่ใช่ เคี้ยวหนังเค็มก่อนครับ ครับนี่ก็เวลานี้ก็ FC ทุกคนก็กำลังจะทำกับข้าวกับน้ำอยู่เนาะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดกดไลค์ให้นะ เดี๋ยวอีกไม่นานลุงหว่างก็จะลงนะครับ อีกประมาณสัก 4 นาทีนะ ก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะลงจอด เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาลุงหว่างยังไม่ได้พูดคุยกับ FC อยู่ครับ อีกสัก 4 นาทีลุงหว่างก็จะได้ลงจอดนะครับ อากาศวันนี้เย็นทั้งวันแน่นอนนะครับ FC ไม่มีแสงแดดเลย ครับนี่ก็จะบุกบวกมานะครับ ครับนี่ก็ภาษาอังกฤษนะครับ
What is your name?
เออลุงหว่างอยากจะอ่านภาษาอังกฤษได้อยู่
My name is
อยากจะรู้จัก
ลุงหว่าง น้องตองจำปาดื้อนะครับ
ครับนี่ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างคิดอย่างไร
How are you? How ไหน
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ
How ไหนเพิ่นว่า เรียกผ้านะ How เนี่ย ที่ตากผ้าเขาเรียกว่า How นะครับ ภาษาอีสาน ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษานะครับ How are you?
ลุงหว่างคิดอย่างไรถ้า ลุง พลไม่
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา
อ๋อ ครับนี่ก็
จำเอา ค
เราก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ FC เราก็จะรู้ล่วงหน้าไปก่อนไม่ได้นะลุงหว่างก็ยังตอบ
ักๆเด้ อใจ
FC ไม่ได้เหมือนกัน
มันบ่แม่นผู้ใด
นะครับ เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับ รอไปนะเราต้องสู้ไป
น้องเอาไว้
สู้นะครับ สู้ๆเราก็ต้องรอไปก่อน
ใจ
นะ อันนี้เราจะพูดก่อนไม่ได้นะครับ FC ลุงหว่างก็ตอบ
ใน
FC ยังไม่ได้นะครับ
เขา
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนนะครับ แต่ลุงหว่างเชื่อว่า ลุง มาเป็นคนดีนะครับ นี่ก็ยังไงก็ฟ้าดิน เป็นพยานนะครับ FC ขอขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ เราก็
ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน
ใช่แล้ว เป็นแปลว่าอะไรนะ
เมื่อไม่ผิด เขามาล้าง
ทานตะวันตายหมดแล้ว
ดอตอนั้น คืนสนอง
ใช่แล้ว ก็จะคืนสนองจริงๆนะ ก็
เราไม่ผิดเขามายัดเยียด ขอให้กรรมนั้นจงสนอง นะครับ
เราก็เคี้ยวหนังไปด้วยนะ FC
ไม่มีใครเห็นมีแต่ใครมีแต่เดาอย่างเดียวนะครับ
ใช่แล้ว นะครับก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นนะครับ
หมอเดาเท่ากับหมอดูหมอดูเท่ากับหมอเดา
อันนี้ก็พูดจริงๆนะ FC ก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นนะ แต่ว่าเดาเอาทั้งหมด เขาเรียกว่าเดาเอาคิดเอา
แค่เส้นผม
มโนเอาแล้ว FC
แค่เส้นผม
นะ แล้วก็ไปตีแปลความนะครับก็ให้มันยืดมันยาวนะครับ
โอ้ย
FC
หาหลักฐานแน่นกว่านั้นก็ไม่ได้เนาะ
ใช่แล้ว นี่ก็เป็นที่ เราสงสัยแล้วก็ไปตีความพูดไปปากต่อปากยาวกันไปนะครับ FC แล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราว แล้วสรุป ที่สุดแล้วก็หาความจริงไม่ได้ก็ยัดเยียดกัน นะ FC ถ้ามีคนรู้คนเห็นจริงๆนี้เราก็ไม่ตัวไม่เถียงนะ FC นะ ก็ยังไงก็ <coughs> ฟ้าดินก็มีหูมีตานะครับ FC บุญบาปมีจริงนะครับ ถ้า ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ FC เอาเป็นว่า กรรมใดใครก่อก็จะรู้
กัมมุนาวัตติโลโก
FC ไม่ว่าจะเป็น
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
<coughs> ครับแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับ สงสาร ลูกป้า ทั้งคนข้างนะครับ ครับนี่ก็ขอบคุณนะครับท่านนะครับ FC <coughs> ก็ยังพูดอยู่นี่แหละครับ FC ก็ฟ้าดินก็เป็น สักขีพยานได้นะครับ คนดีก็ย่อม ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ FC คือแม้จะมีอุปสรรคต่างๆนะก็จะผ่านพ้นไปได้โดยดี นี่ก็ลุงหว่างก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะเคี้ยวหนังไปด้วยพูดไปด้วยแบบนี้ครับ ก็ตอนที่ลุงหว่างกิน <laughs> ตอนที่ลุงหว่างกิน FC ก็มา
วันนี้เราจะอมหนังเค็มนะครับวันนี้
ทักมาถามมาคุย ผมเลย
ผู้ใดพลาด คนเอื้อนไปอันนี้บ่
เยอะ มันไม่ได้เห็นว้าวเหยเนาะ
เอื้อนไปจี้หนังเค็มนี่
ไปปิงไฟจักหน่อยเนี่ย <coughs> ถามมาครับ FC ถามมา ทักมา คุยกับลุงหว่างเนี่ย นะครับอันนี้ก็ อะไรเนาะอ๋องบ่ เอาลงกรนะครับ เอาลงกรก็หัวใจ ตาโตมานะครับ ครับนี่ก็ เป๊ะยิ้มหรือเปล่าเนาะเป๊ะอะไรเนาะ เป๊ะยิ้มเนาะ อะไร คนดี อ๋อ ครับแล้วก็ <coughs> ก็ยังไม่ถึงกับน็อกนะ แปะยิ้มนะครับเขายังไม่ถึงกับน็อก
โอ้ยแพ้คะแนน
นั้นยังไม่ถึงกับน็อกยังสรุป
เราได้แล้ว 2เก็บคะแนนเราได้2คะแนนแล้ว
เต็มตัวไม่ได้นะ ครับแต่ก็ ยังมียกต่อไปรอดูนะ เดี๋ยวก็ รู้นะครับ ครับนี่ก็สาครนะครับ หัวใจบวกบวกนะครับ อย่าพึ่งดีใจเด้อ อ๋อ คนดี คนดีในเขามันก็เป็นธรรมดานะ มันก็จะสู้อะไรเขาเรียกว่า หนึ่งในร้อยอ่ะ พอมาลุมคนเดียวเนี่ยมันก็ เป็นธรรมดาเดี๋ยวก็จะมียกต่อไป มันก็จะมียกต่อไป นักมวยย่อมมีหนึ่งมีสองมีสามยกสี่ยกห้ายกไปละเอายกที่ห้าก่อน คำนี้ก็สาครหัวใจบวกบวกเ
สามยก มวยสากลสมัครเล่นเขาตีสามยก
อาสามยกเอาบ่ <laughs> เนาะเราไม่ต้องเอาถึง5 ยกเนาะมันเหนื่อยเปล่าๆเนาะ เราสามยกก็พอ ครับแล้วก็ลุงวางนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะครับขอบคุณมากครับ ครับนั่นแหละเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับสี่ นะครับมีสุขมีทุกข์เราก็จะอยู่ สู้ไปด้วยกันนะครับความรักความจริงใจนี้ เราก็มอบให้กันและกันนะครับ FC <coughs> ทุกคนก็ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ FC ก็ต้องการแค่ความรักความจริงใจให้กัน ครับแล้วก็สรุปได้ไหม ว่า สู้ อุทธรณ์จะ ไม่ อ๋อครับ อันนี้ก็ ทุกอย่างก็สรุปยังไม่ได้หรอกครับ FC ก็นู่นแหละ ก็รอดู ศาลพิพากษาเขานู่น ถ้าจะถามก็ไปถามนู่นนะถ้าถามลุงหว่างลุงหว่างก็ไม่ใช่ ผู้พิพากษา ลุงหว่างก็ยังสรุปตอนนี้ไม่ได้ เราก็ต้องรอลุ้นกันไปก่อน ว่าใครจะน็อกใครนะครับ FC แต่ว่าลุงหว่างเชื่อว่าคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องปกปักรักษา ครับแล้วก็หัวใจตาโตนะครับ ลุงหว่างพูดยาวไป อยากจะถามอะไรฮะลุงหว่างตอบได้ก็จะตอบนะครับ FC ครับอันนี้ก็ถ้
อันนี้ก็คุณธันโร ธันโรเจ
าคนเรามีคุณธรรม
พยอสตอรี่นะครับ
จากใจจริงๆนะ
อันนี้จะแบบนี้ใจตัวลุงหมวดหนาวหนาวก็ต้องทำหน้าที่
ถ้าคนเราเป็นคนดี เป็นคนดีแล้วก็มีคุณธรรมนะครับ
ให้คุณลุงรดน้ำต้นไม้ครับผม
ใจซื่อมือสะอาดนี้ ก็ทุกอย่างก็จะ
นี่ก็ปาลิตาชัยนะครับกัญจนา
ไปได้ด้วยดีนะ <coughs> นี่ก็
ซ่อมเบิ้งแน่
เพราะว่าทุกวันนี้ FC ทุกวันนี้มันยังไง ส่วนมากจะคอร์รัปชันกันมากนะ FC
วันนี้เรากินหนังเค็มนะครับ ไม่ได้มีแต่ข้าวเหนียวนะครับ
ถามมาครับ FC ผมหวังว่าจะ 2-3 นาทีจะลง เราก็เห็น FC คอมเมนต์มาอยู่ก็เลยคุย ก็คุยยาวๆไปหน่อยนึง นะครับ เฮ้ย โอ้โหลุงหว่างเอา2 ชั่วโมงเลยบ่เนี่ย ลุงหว่างคุย2 ชั่วโมง <laughs> เอาละครับทีนี้เราก็จะลง นะครับ ครับแล้วก็ลุงหว่างก็จะลงจอดแล้วเด้อ นะครับขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาชมไลฟ์สดกดไลค์ให้นะครับ ไม่ว่าจะFC ใหม่ FC เก่าก็ขอให้ ทุกคนนะครับอยู่ดีมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะจะอยู่แห่งหนใดก็ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ กวาดขี้เยื่อใบตองก่อนนะครับ FC ไม่ใช่ขี้เยื่อใบตองนะ อันนี้ก็ใบเศษเงินเศษทองนะ นี่ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนใบไม้ก็ขายได้นะ FC เป็นเงินเป็นทอง เดี๋ยวนี้ก็ยังขายได้อยู่ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ